และเนื่องในวันรพีซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี ศาลจังหวัดยะลาและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาได้จัดกิจกรรมวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ณ ศาลจังหวัดยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยมีนายสิริชัยวจีสัจจะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนาทวี ช่วยทำงานช่วยช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดยะลาเข้าร่วม
สำหรับกิจกรรมมีการจัดพิธีสงฆ์โดยมีพระสงฆ์จำนวนสิบรูปให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและพิธีวางพวงมาลาของหน่วยงานในสังกัดเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์การกล่าวราชสดุดีและยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีนอกจากนี้ที่บริเวณภายในศาลจังหวัดยะลายังมีการจัดแสดงนิทรรศการวันรพีอีกด้วยวันรพีตรงกับวันที่เจ็ดสิงหาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ผู้ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์และทรงวางระบบแผนงานศาลยุติธรรมรวมถึงทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอันเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งแก่ประเทศชาติโดยเฉพาะส่วนราชการในสังกัดกระบวนการยุติธรรมและวงการกฎหมายไทย
หน่วยงานในสังกัดกระบวนการยุติธรรมและวงการกฎหมายไทยและส่วนที่เกี่ยวข้องจึงได้ร่วมกันในการจัดพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยค่ะ